สวัสดี FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ก็มาดูนิตัดเหล็กนะพี่น้องนะ
ก็ได้สองกล่อง
ตัดเหล็ก ตัดเหล็ก เพื่อที่ทำโครงประตูนะ
สาม เอ้ย สอง ของเจ้าไอ้พวกนี้
ฮะ เออ เพราะ
ขึ้นโครงเสร็จแล้ว รู้สึกว่ากว้างนะพี่น้องนะ หลังใหญ่เลยทีเดียว เรียบร้อย
เดี๋ยวนี่ นี่ แต้มก่อน
นี่นะครับ มัน โอ้ ตัดผิดเนาะ เชื่อม ตัดผิด เชื่อมใหม่นะครับ ซี ตัดแล้วก็เชื่อมใหม่ โอ้ ตัดออกเยอะนะ โอ้ โอ้ เหลื่อมตา สะท้อนแสงนะครับ ซีเนาะ ส่วนน้องไอเดียก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ซี ง่วงนอนเหมือนน้องไอเดีย
ครับ
โอ้ ง่วงนอนแล้ว สงสัยจะไม่ได้กินยังโออิชิ
กินแล้ว
กินแล้ว ช่างพงก็เชื่อมนะครับ เมื่อกี้ผิดนะครับ ซี ตัดใหม่ ออกแล้วก็เชื่อมใหม่ นะครับ ขยับไป
เรื่อย อะไรพะรุงพะรังอยู่เนาะ
เอา มีแต่สายไฟ
ติ้มอยู่
สายไฟ ถ้าขนขึ้นมาก็แบบนี้เลยนะ FC มันจะมีแต่สายไฟเนาะ
มันขวาง มันขวาง
มันพันกันครับ FC เพราะว่าเอามาคืนไว้ มาไว้ตรงที่มันแคบเนาะ ก็เลย
ความรู้สึกเดียว
ดู
ไปครับ
ครับ กำลังเชื่อมเนาะ ขอบประตูนะครับ FC อันนี้ ขอบประตู
บานประตู
ขอบมัน บานยังไม่เสร็จ มีขอบมันก่อน ขอบประตูหน้าต่าง หน้าต่างก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ FC เนาะ ก็ลูกไฟนะครับ FC ก็เนาะ มองไปกันปวดตาเนาะ ก็เอามาดูด้านนี้นะครับ FC ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เส้นนะครับ FC เส้นมัน อันนี้เส้น อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อะไร หลุด โอ้ หลุดอีกแล้วนะครับ FC เหล็กบางเนาะ เชื่อมยากนะครับ น้องไอเดียก็นั่งหันหลัง ไม่อยากมอง โอ้ หน้าต่างนะครับ ดูแจ๋ว เปิดประตู เปิดหน้าต่างเข้าไปก็ โอ้ ลมก็พัดเข้ามาเลยนะครับ FC ตอนนี้ โอ้ เอา ใกล้เสร็จยัง เชื่อม โน่น
โอ้ ไม่อยู่
ไม่อยู่อะ จะทำยังไง เอาลวดไหม
ลวดมา ทุบ
ครับ ก็ทุบลวดเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็มาดู
เออ นี่ดู
แจดแจด วันพรุ่งนี้ก็คงจะนู่นแล้วนะครับ FC กี่โมงเนาะ ประมาณสัก 10 โมงนู่นแหละเนาะ เผื่อเข้าไปเมืองอีก ไปอะไรอีก โอ้ เยอะแยะนะครับ FC ธุระ
ตอนนี้จะว่ากี่โมงแล้ว
ตอนนี้ประมาณ 11 โมง
11 โมง 2 แล้ว
โอ้ ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะ สงสัยน้องไอเดียหิวข้าวแล้วล่ะ นะ สงสัยจะได้กลับไปทานข้าวอยู่ที่บ้านเนาะวันนี้ เอาข้าวมาอยู่อ่ะ น้องไอเดียเอาข้าวมาด้วย ทำบ้าน ทำกรอบประตูก็ใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ ยิ่งเร่ง เสียงดังปุ้งปังก็ไม่เป็นไรเนาะ นิดหน่อย FC ส่วนน้องออเรนจ์ก็มาด้วยนะครับ FC โน่นนั่งอยู่ในรถโน่น นั่งเหงาอยู่คนเดียวเนาะ ไม่มีเพื่อนแล้วทีนี้ ครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ฮะ นี่ครับ ก็มาดูเป็นช่วงเนาะ ทางด้านหน้าบ้านนี่ก็ใส่หน้าต่างเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ FC แม่มาต่อยก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาก็ โอ้ วันพรุ่งนี้ก็จะรอดูก่อนนะครับ FC ว่าจะได้มาหรือไม่ได้มาเนาะ นี่ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ